จะพาไปกินร้านอาหารไทยโบราณนะคะ ระดับ Michelin Plate กันเลยทีเดียวค่ะ
อืม อืมเขาคัดสับปะรดมาได้ดีมากเลยอะ อือหือเครื่องถึงมากเลยค่ะ
เรามีข่าวดีมาฝากค่ะสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับหนุ่มเพิร์ธธนพลนะคะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับแอร์และก็รายการ ดี Society นะคะ ซึ่งวันนี้เราอยู่ในช่วงของหากินค่ะทุกคน จะพาไปกินร้านอาหารไทยโบราณนะคะ ระดับ Michelin Plate กันเลยทีเดียวค่ะ และเขาเนี่ยก็มีเมนู signature นะคะ ที่จะเหมาะกับหน้าร้อนไว้ดับกระหายคลายร้อนมากๆเลยค่ะ ก่อนที่เราจะพาออกไปข้างนอกนะ เรามีข่าวดีมาฝากค่ะสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับหนุ่มเพิร์ธธนพลนะคะ เรามีกิจกรรมนะคะจาก LAB Society นะคะ ชวนหนุ่มเพิร์ธธนพลนะคะ มาจัด Live Meeting ในธีม Summer ซูซ่าหัวใจเลยค่ะทุกคน ถ้าใครอยากเป็นผู้โชคดีแค่ 30 ท่านนะคะ ที่จะเข้าไปชม Live Meeting จากสถานที่จริงกับหนุ่มเพิร์ธเนี่ย จะมีกติกาง่ายๆเลยค่ะ เพียงแค่ว่าซื้อ premium set หรือ voucher จำนวน 1,000 บาทขึ้นไปนะคะ ก็จะมีสิทธิ์ร่วมลุ้นเป็นผู้โชคดีค่ะ และเกิดใครนะกลัวพลาดนะ เราก็ยังมีกรณีที่แจกลิงก์ออนไลน์ให้ชมได้ด้วยค่ะอุ๊ยอันนี้กติกายังไงนะ เพิ่มเติมเลยที่ LAB Society Thailand นะคะอ้อแล้วก็ใน premium set เนี่ยเขาเนี่ยมีของสุดพิเศษจากหนุ่มเพิร์ธแบบ Exclusive แค่ที่ LAB Society เท่านั้นมีให้สะสมถึง 3 แบบคละกันไม่ซ้ำกันเลยนะคะทุกคนอ่ะก่อนที่เราจะไปข้างนอกกันเดี๋ยวเราขอไปเตรียมตัวก่อน แล้วก็จะเตรียมตัวด้วย premium set 3เซตดังต่อไปนี้เลยค่ะสำหรับ premium set เซตแรกคือ Sparkling ค่ะทุกคนที่จะให้ทุกคนเนี่ยมีผิวกายที่สวยใสกล้าท้าแดดนะคะ ประกอบไปด้วยเจลน้ำจากบีเบเน่ค่ะ แล้วก็สครับจากพริมค่ะ โดยบีเบเน่เนี่ยเป็นเจลอาบน้ำที่เขามีเอกลักษณ์ในเรื่องของกลิ่นค่ะ เพราะเขาพิถีพิถันในการ blend กลิ่นให้ออกมานะคะ ตอบโจทย์มากที่สุดค่ะ วัตถุดิบที่เขาใช้เนี่ยก็เป็นเกรดพรีเมียมมากเลยค่ะทุกคน สารที่เขาใช้ก็เป็นระดับฝรั่งเศสนะคะ โดยบีเบเน่สูตรนี้ก็จะเป็น first light in the morning ค่ะ ที่เขาจะให้กลิ่นแบบกระปรี้กระเปร่าเป็นการ boost up energy นะคะ และตัวนี้เขายังเป็นเอนไซม์ธรรมชาติด้วยนะคะ ที่จะช่วยปกป้องผิวบำรุงผิวของเรานะคะ เป็นสูตรอ่อนโยนค่ะ แล้วก็ดีต่อสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะของบีเนเน่ค่ะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสครับของพรีมค่ะ สครับของพรีมนะคะ เขาจะเป็นสครับจากธรรมชาติค่ะ เขาก็จะมีส่วนประกอบของธนาคารนะคะ พวกน้ำมันมะพร้าวขมิ้นชันค่ะ ตัวนี้ก็จะทำให้ผิวเนี่ยผ่องใสค่ะอ้อและที่สำคัญเนี่ยเขาอะยิ่งช่วยกันนะคะทำให้เรามีผิวที่ใสกล้าท้าแดดค่ะ นอกจากผิวเราเนี่ยจะถูกปรับประโลมแล้วใช่ไหมคะทำให้ผิวแข็งแรงแล้วเนี่ย ตัวของบีเบเน่เนี่ยยังมี HA จากธรรมชาตินะคะทำให้ผิวเรากระจ่างใสอย่างอ่อนโยนค่ะ ใช้คู่กันก็ยิ่งดีเลยค่ะ เซตถัดไปก็คือ glowing นะคะทุกคนจะเป็นคอนเซปต์ที่มากับ soft touch aura ชัดแบบไม่ต้องปกปิดนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยดีเลย Everglow Hand Cream แล้วก็ Bill ค่ะเป็น On Roll Serum Concentrate นะคะ Everglow Hand Cream เนี่ยก็จะเป็น Hand Cream ที่มีกลิ่นเป็นเอกลักษณ์ค่ะ แล้วก็มีเนื้อที่ไม่หนักนะคะ แล้วก็ช่วยในการที่ทำให้ผิวของเรานุ่มชุ่มชื่น ในส่วนของ Bill นะคะ เป็นเซรั่มที่เข้มข้นแต่ว่าเนื้อเขาใสมาก แล้วเขาก็ยังช่วยในเรื่องของผิวกระจ่างใสพวกรอยแดงรอยดำฝ้ากระแล้วก็ปลอบประโลมผิวลดการอักเสบของผิวด้วยนะ ตัวนี้เนี่ยใช้เดี่ยวก็เข้มข้น หรือว่าใช้คู่กับสกินแคร์ทั่วไปก็ยิ่งหนุนนำกันนะคะ ต่อไปค่ะทุกคนเซตที่ 3 นะคะ Shining ค่ะทุกคน Shining ก็ประกอบไปด้วยนี่เลยค่ะ Cos 9 ค่ะเป็น Tone Up Bronze Cream นะคะ แล้วก็จะประกอบไปด้วยแผ่นแปะสิวสารพัดของ High Spot นั่นเองค่ะโอ้โหเซตที่ 3 เนี่ยนะคะ จะเป็นในคอนเซปต์ที่ว่าเป็นผิวเนียนกระจ่างใสเฉิดฉายรับซัมเมอร์ค่ะทุกคนสำหรับใครที่เป็นสายแต่งหน้าใช่ไหมทุกคน ตัวนี้จะเป็น tone up ที่ปรับสภาพผิวให้พร้อมกับการแต่งหน้ามากยิ่งขึ้นเขาก็จะมีการสามารถเบลอรูขุมขนได้นิดหน่อยนะคะ แล้วก็ปรับให้ผิวเนี่ยกระจ่างใสขึ้นมา แล้วก็ทำให้เราเนี่ยแต่งหน้าได้ง่ายแล้วก็ติดทนนั่นเอง ในส่วนตัวนี้เนี่ยมีสารสกัดจากบัวหิมะช่วยในเรื่องของริ้วรอยด้วยนะ และตัวนี้ก็คือเป็น High Spot ได้มา 2 แพ็คแบบนี้นะคะ High Spot ตัว Pink Pack เนี่ยเขาจะมีที่คีบมาให้ด้วยนะคะ แล้วแพ็กเกจเขาก็เป็นแบบซองแบบนี้ แล้วก็เป็นซิปล็อกได้ด้วยค่ะ ส่วนที่เป็น mini pack เนี่ยเขาก็จะไม่มีที่คีบแต่ว่าเขาใส่แบบให้มาถึง หลายขนาดเลยค่ะทุกคน โดยที่ 2 ตัวนี้เขาเป็น hydrocolloid ค่ะ hydrocolloid จะเป็นสารสกัดธรรมชาตินะคะ ที่จะช่วยในการ สมานแผลให้เร็วขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้ไม่เกิดแผลเป็น แล้วก็ทำให้ผิวชุ่มชื้นก็คือที่สำคัญก็คือดีกับพวกสิวค่ะที่แบบถ้าเกิดสมมติสิวเริ่มผุดออกมาเป็นหนองแล้วใช่ไหมก็สามารถแปะเพื่อดูดหนองออกได้ อันนี้ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ 3 เซต premium set นะคะ และที่สำคัญทุกเซตเนี่ยจะมีของ Exclusive จากหนุ่มเพิร์ดด้วยแต่เราจะเก็บไว้เซอร์ไพรส์นะ อย่าลืมติดตามได้ที่ Facebook LAB Society Thailand นะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปลองใช้ดูทั้ง 3 เซตเลยค่ะ อันนี้เราก็ได้ลองใช้ทั้ง 3 เซตแล้วนะคะ โดยที่เซตแรกก็คือเซต Sparkling นั่นเองค่ะ เซต Sparkling เนี่ยจะประกอบไปด้วยสครับของพริมแล้วก็เป็นเจลอาบน้ำของ b b e n e นะคะ ซึ่งที่เราได้ลองใช้ค่ะ ตัวสครับเนี่ยโอ้โหเนื้อละเอียดนะคะทุกคน แล้วก็ ขัดแล้วเรารู้สึกว่าผ่องได้เลยตั้งแต่แบบเราลองใช้เขาครั้งแรกใช่ไหมคะ ข้างนี้คือที่ขัด ข้างนี้คือที่ยังไม่ขัดนะคะ มันก็กระจ่างขึ้นพอสมควรเลยค่ะ ประกอบกับที่เราใช้นะคะน้อง b b e n e นี้นะคะ อาบมาทั้งตัวแล้วเหมือนกัน แล้วก็ชอบกลิ่นตัว First Light in the Morning มาก สดชื่นมาก แล้วก็อาบแล้วก็แบบเอ้ย นุ่มลื่นสบายผิวอะค่ะ รู้สึกเขาแบบอ่อนโยนต่อผิวมากด้วยค่ะ เพราะเขาก็ไม่มีพวกสารกันเสียใดๆนะคะ แล้วต่อไปเซตที่ 2 ก็คือเซต glowing ค่ะ เซต glowing นะคะ ก็จะเป็นแพ็กเกจ pen page แบบนี้เลยหลังจากที่เราถอดกล่องเข้ามาแล้วใช่ไหม ตัวนี้ทุกคนไม่ได้ทาหน้านะ ไม่ใช่ครีมทาหน้าคือนี้ hand cream แล้วอันนี้ก็จะเป็นเซรั่มจากบิวนั่นเองค่ะ ตัวของเซรั่มจากบิวนะคะ เนื้อเขาซึมไวมากเลยค่ะ แล้วเขาก็เป็นเซรั่มนะคะ ที่ความชุ่มชื้นเนี่ยให้ยืนหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็แต่งหน้าติดทนด้วยนะ แล้วก็ในส่วนของ hand cream ตัวนี้ค่ะ ความรู้สึกแรกที่ได้ลองใช้สิ่งที่ประทับใจมากเลยก็คือกลิ่นเขาค่ะ กลิ่นเขามีความเป็นเอกลักษณ์เป็นหอมละมุนนัวๆเหมือนแป้งเด็กในขณะเดียวกันก็มีความสดชื่นเหมือนแบบผู้หญิงหวานๆด้วยอะไรเงี้ย ซึมไวมากนะคะ ก็ไม่ได้เหนอะหนะอะไรเลย อันนี้คือชอบเป็นพิเศษเลย เซตที่ 3 Shining ค่ะ ตัวนี้นะคะ อันนี้เราได้ลอง Cos9 แต่ว่าเป็น tone up ใช่ไหม ก่อนอื่นเราก็ใช้ตัวแผ่นแปะสิวก่อน อยากจะบอกว่าเจอแผ่นแปะสิวบนหน้าแอร์ไหมคะ เห็นยังว่าอยู่ตรงไหนกึ้งแต่งหน้าทับไปต่อได้เลยค่ะ เขาเป็นเนื้อ matte ไม่ได้แบบเป็นเนื้อที่แบบเป็น gloss วาวใช่ไหมเนื้อเขาเนียนมาก แล้วก็ Cos9 นี่ก็จะช่วยบำรุงผิวของเราค่ะ แล้วก็จะช่วยในเรื่องของปรับเฉดผิวเราได้แบบอย่างดูนวลดูเบลอเบาๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ทำให้บำรุงผิวได้ด้วย อันนี้ก็คือผิวเราอะซึมไวเหมือนกันนะ ตัวนี้คือเห็นเป็นเนื้อครีมข้นๆขาวๆใช่ปะแต่ลงแล้วเกลี่ยปุ๊บคือก็ซึมไวนะคะ ตอนนี้ก็ลองครบทั้ง 3 เซตสรุปให้ฟังคร่าวๆแล้วนะคะสำหรับใครที่อยากได้พรีเมียมเซตนะคะ ก็คือไปซื้อได้เลยที่ทาง LAB Society นะคะ เขาก็มีกิจกรรมด้วย ซึ่งแต่ละเซตเนี่ยเราจะอุบของที่ระลึก Exclusive จากหนุ่มเพิร์ดไว้นะคะ ไปหาสะสมกันได้เลยตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปสิ้นสุดสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราพาไปเที่ยวข้างนอกนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ เมนูอาหารเต็มโต๊ะมากเลยค่ะ เราอยู่กันที่ร้านอาหารบ้านย่าค่ะทุกคน ร้านอาหารบ้านย่านะคะก็จะเป็นร้านอาหารตำรับชาววังเป็นไทยโบราณ ซึ่งแต่ละเมนูเนี่ยจะหากินค่อนข้างยากมากแล้วนะคะเขาเนี่ยได้ Michelin Plate ด้วยนะเป็นการการันตีว่าวัตถุดิบเขาเนี่ยสดแล้วก็เป็นการปรุงอาหารอย่างพิถีพิถัน แต่แต่ละเมนูเนี่ยเราไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรบ้างเดี๋ยวเราอาจจะขอเชิญคุณหนึ่งนะคะอมาตยกุลนะคะ มาช่วยแนะนำเรากันดีกว่าค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันกับเจ้าของร้านอาหารบ้านย่าค่ะ คุณหนึ่งอมาตยกุลค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รบกวนคุณหนึ่งแนะนำร้านอาหารบ้านย่าหน่อยค่ะ
ค่ะร้านอาหารบ้านย่านะคะเราเปิดบริการมาทั้งหมดก็ประมาณ 17-18 ปีละนะคะเมื่อก่อนอยู่ที่สุขุมวิทแล้วก็เราย้ายมาอยู่ที่นนท์ได้ประมาณ 8 ปีแล้วค่ะ
นี่เห็นแต่ละเมนูนี้ค่อนข้างที่บางอันก็ไม่ค่อยคุ้นตาเลยรบกวนคุณหนึ่งแนะนำให้หน่อยได้ไหมคะว่ามีอะไรบ้างค่ะ
ค่ะ ค่ะ วันนี้เป็นเมนูที่เสนอเน้นไปทางเมนูสำหรับช่วงอากาศร้อนคลายร้อนนะคะ
ค่ะ
ของว่างนี่ก็จะมีเป็นแตงโมปลาแห้งค่ะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็ม้าฮ่อ นะคะ
มาห่อ
ค่ะของว่างอีกอย่างหนึ่งนะคะอันนี้คือทานหน้าไหนก็ได้คือข้าวตังเมี่ยงลาว
ค่ะ อ๋ออันนี้คือข้าวตังเมี่ยงลาวเหรอคะ
นะคะ ค่ะ ก็คือตัวข้างในข้าวตังเมี่ยงลาวกับตัวม้าฮ่อเนี่ยก็คือจะคล้ายๆกัน
ค่ะ
signature ที่ลูกค้าส่วนใหญ่ทุกท่านมาจะต้องสั่งก็จะเป็นกระเบื้องกรอบบ้านย่าค่ะ
โอ้
แล้วก็อาหารจานหลักนะคะก็จะมีขนมจีนซาวน้ำนะคะแล้วก็มีที่ขาดไม่ได้เลยคือข้าวแช่
ค่ะ ข้าวแช่นี่ค่ะ
ค่ะ ค่ะข้าวแช่จริงๆจะมีหลายสูตรนะคะแต่ของเราจะเป็นสูตรชาววัง
ค่ะ สูตรชาววังนะคะ
ค่ะ สูตรชาววังก็คือเครื่องมันจะเยอะกว่าปกติข้าวแช่หุงโดยใช้น้ำอัญชันจะได้มีสีสันสวยงามค่ะ
อ๋อ อ๋อ และอีกจานหนึ่งอันนี้อะคะ
อันนี้นะคะเป็นอีก signature ก็คือลูกค้ามาส่วนใหญ่ก็คือทุกโต๊ะก็จะสั่งอันนี้ด้วยนะคะเป็นขนมจีนน้ำพริก
ค่ะ อ๋อ
นะคะของเราก็ครบเครื่องเพราะว่าขนมจีนน้ำพริกเนี่ยต้องมีทั้งผักผัดผักสดผักทอดนะคะ3ผักเลยก็ครบค่ะ
ค่ะ โอ้โฮ โอ้โฮทั้งหมดนี้ก็คือเหมาะกับหน้าร้อนมากเหมือนกันนะคะ
ค่ะก็มีหลายๆจานที่เหมาะกับหน้าร้อนแล้วก็มีบางจานที่ทานได้ทุกหน้าค่ะ
ค่ะ ใช่แบบเมนู signature ตอนนี้คือหอมชวนกินมากเลยค่ะอ๋อแล้วยังมีในส่วนของเครื่องดื่มด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะเครื่องดื่มประจำของที่ร้านซึ่งจะเป็นที่ถูกใจส่วนใหญ่ผู้สูงอายุนะคะชอบก็คือจะเป็น
ค่ะ
สมุนไพรคลายเครียดค่ะอันนี้คุณแม่เป็นคนคิดเองเพราะว่าของเรามีส่วนผสมของน้ำมะตูมน้ำตะไคร้น้ำใบเตยซึ่งมะตูมกับตะไคร้นี่มันมีคุณสมบัติช่วยให้หลับสบายคลายเครียดอยู่แล้วค่ะแล้วก็มะนาวอัญชันค่ะ
ค่ะ อื ม ค่ะ ค่ะ อ๋อมะนาวอัญชันสีสวยมากค่ะทุกคนแล้วยังมีขนมหวานด้วยค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะขนมหวานสำหรับหน้าร้อนนะคะก็สับปะรดสวรสลอยแก้วค่ะ
โอ้โฮ ละลานตามากเลยค่ะแล้วก็น่ากินมากเลยค่ะทุกคนอันนี้เดี๋ยวอาจจะขอตัวไปชิมก่อนนะคะเราจะได้แบบมาดูกันว่าแต่ละเมนูเนี่ยรสชาติเป็นยังไงค่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้ยังไงขอบคุณนะคะคุณหนึ่งอมาตยกุลมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเราจะเริ่มกินตั้งแต่ appetizer เลยนะคะนั่นก็คือแตงโมปลาแห้งค่ะแตงโมปลาแห้งนะคะ อืม อันนี้คือแตงโมเขาฉ่ำกำลังดีค่ะ แล้วก็เจียวหอมอะค่ะ มันเป็นความรู้สึกที่แบบผลไม้มีเจียวหอมด้วยมันยิ่งทำให้รู้สึกกัดไปคำแรกก็ฉ่ำแล้วก็สดชื่นเลย เมนูถัดไปก็คือเมนูม้าฮ่อค่ะทุกคนโอ้โหเดี๋ยวเราจะกินคำโตอย่างนี้เลย อืมเมนูเนี้ยถ้าเกิดใครไม่ค่อยกินเผ็ดนะก็อาจจะรู้สึกจี๊ดจ๊าดหน่อยเนาะเพราะว่าเขาเห็นว่ามีพริกแบบแดงๆเสียบไปอยู่ตรงก้านข้างบนเลยอะ ตรงกลางค่ะเขาจะเหมือนสาคูเนาะแล้วก็จะมีผักชีแล้วก็มีสับปะรดตบท้ายค่ะพอกัดเข้าไปแล้วกินไปด้วยกันเนี่ยจะให้ความรู้สึกสดชื่นแล้วก็มีความว่าเปรี้ยวกับเผ็ดนำค่ะ appetizer ขั้นตอนถัดไปข้าวตังเมี่ยงลาวนี่ก็คือมะเขือเผานี่ค่ะ
อืม อันนี้อร่อยมากๆเลยค่ะ เพราะว่าตัวข้าวตังเขากรอบกำลังดีนะคะ แล้วก็ตัวมะเขือค่ะผสมกันอย่างลงตัวแล้วก็กำลังพอดีมาก อันนี้คือกินเล่นไปเรื่อยๆมีความสุขเลยค่ะอันนี้จานถัดไปถึง signature ของเราแล้วค่ะ นั่นก็คือข้าวแช่ค่ะทุกคน อันนี้เดี๋ยวเราจะมีความพิถีพิถันในการกินหน่อยนะคะ วิธีการกินข้าวแช่ที่ถูกต้องนะคะ ก็คือเราจะไม่เอากับเนี่ยมาใส่ใน ตัวข้าวแช่เนาะ เราจะกินข้าวแช่คำนึงแล้วก็จะกินกับคำนึงไปปนกันในปากแทนนะคะ เราจะเริ่มกันเลยค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวขอลองชิมน้ำข้าวแช่ก่อนนะคะ ความรู้สึกแรกก็คือสดชื่นมากเลยค่ะ แล้วก็มีความแบบหอมของกลิ่นอบควันเทียนนะคะ ถ้าใครแบบยังไม่เคยกินนะคะแนะนำให้ ตักข้าวแช่มานิดนึง แล้วก็ตักกลับมาแค่พอประมาณก่อนแค่นิดเดียวเพื่อชิมดูว่าแบบรสชาติเป็นไง เพราะว่าสูตรของที่เนี่ยนะเขาเครื่องถึงทุกเครื่องเคียงเลยค่ะ ความรู้สึกคือนัวแล้วก็น้องเขาแบบละมุนกำลังดีมากเลยค่ะ และเรามาถึงจาน signature แล้วค่ะ นั่นก็คือเบื้องกรอบบ้านย่าค่ะ ทุกคนที่เขาอ่ะพัฒนาสูตรมาจากเบื้องยวนนั่นเองค่ะเดี๋ยวเราชิมเลยค่ะ ขนมเบื้องเขากรอบกำลังดีค่ะ แล้วก็จะมีความทุกอย่างที่เราชิมอะค่ะ เขาจะมีความหอมหวานของตัววัตถุดิบตลอดเวลาเลยค่ะ เหมือนกัดเข้าไปก็รู้เลยว่าวัตถุดิบที่เขาคัดมาเนี่ยสดแล้วก็ดีมากค่ะ สมกับเป็น signature เลยค่ะ อันนี้เป็นเมนูที่ทานได้ทุก season เลยนะคะ แล้วก็มาถึงเมนูจานหลักแล้วค่ะ ซึ่งมี signature ทั้ง2อย่างเลยก็คือขนมจีนซาวน้ำแล้วก็ขนมจีนน้ำพริกค่ะ ขนมจีนซาวน้ำเนี่ยหากินยากมากๆแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราลองมาชิมกันเนาะ แล้วก็ใส่เครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะ กับขนมจีนซาวน้ำเดี๋ยวเราจะกินคำใหญ่ๆเลยค่ะ เพราะว่ามั่นใจในคุณภาพค่ะ เขาคัดสับปะรดมาได้ดีมากเลยอะขนมจีนซาวน้ำที่เรากินอะเหมือนเครื่องเคียงที่เขาคัดมา มันทำให้เหมือนเรากินแล้วก็รู้สึกเฉยๆ แต่ว่าจานนี้เราประทับใจมากเลยค่ะ เพราะว่าขนมจีนซาวน้ำอันนี้นะคะ เหมาะกับเป็น signature มากเลยค่ะ ถัดมานะคะ เราจะมาลองขนมจีนน้ำพริกเลยค่ะ โห ดูน้ำพริกเขาข้นมากเลยนะทุกคน
อือหือเครื่องถึงมากเลยค่ะ
น้ำพริกเขาว่าถึงเครื่องจริงๆนะ ปกติเคยกินน้ำพริกแล้วก็จะหนักไปทางกะทิ แล้วก็อาจจะมีความหวานเลี่ยนใช่ไหมคะ แต่ว่าสามารถกินน้ำพริกถ้วยนี้ได้เรื่อยๆค่ะ เพราะจะรู้สึกมีความเผ็ดแล้วก็เปรี้ยวนำมากกว่าหวานค่ะ ทำให้ไม่รู้สึกเลี่ยนนะคะ อันนี้เป็นสับปะรดแล้วก็เสาวรสลอยแก้วนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ หลังจากที่เราชิมหลายอันแล้วรู้สึกว่าวัตถุดิบเขาเนี่ยได้มาตรฐานเป็นขั้นพรีเมียมเลย ถ้าเกิดผลไม้เนี่ยจะเป็นยังไงเนาะ คำแรกที่รู้สึกเลยก็คือหวานสดชื่นแต่ว่าหวานแล้วก็สุดท้ายเปรี้ยวนำค่ะเหมือนเขาเลือกสับปะรดที่กำลังฉ่ำกำลังพอดีค่ะสับปะรดเขาไม่รู้สึกเปรี้ยวจนกินไม่ได้ค่ะพอสับปะรดมารวมกับสับปะรดที่หวานกำลังดีแล้วเนี่ยทำให้กินได้เรื่อยๆแล้วก็เป็นสละลอยแก้วที่น่าประทับใจอีกเมนูหนึ่งเลยค่ะ ตอนนี้ก็ได้ชิมไปทุกเมนูแล้วนะคะ ทุกเมนูเนี่ยถึงรสถึงชาติถึงพริกถึงขิงจริงๆค่ะสำหรับใครที่อยากจะมาหาอาหารไทยโบราณกินที่ค่อนข้างหายากแล้ว แต่ว่าคุณภาพเนี่ยยังเด็ดอยู่มากๆเลยที่ร้านอาหารบ้านย่านะคะ มาได้ไม่ยากเลยค่ะ เพียงแค่ผ่านแยกแครายมาอยู่เยื้องกับกระทรวงสาธารณสุขนะคะ อยู่ติดถนนใหญ่เลย แล้วก็มีป้ายใหญ่ๆติดถนนใหญ่เลยว่าร้านอาหารบ้านย่านั่นเองค่ะ เดี๋ยววันนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์นะคะ แล้วก็กดแชร์ให้หน่อยนะคะ แล้วก็ฝากกด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ รอบหน้าเราจะพาไปหากินที่ไหน เราก็จะปรับมูดไปนะคะ รอบแรกเราไปชาบูแล้วโจโจ้หน่อย วันนี้เราก็ดูสงบหน่อยเพราะเราอยู่ในร้านอาหารบ้านย่านะคะ แล้วพบกัน EP หน้าค่ะว่าเราจะไปกินอะไรดี บ๊ายบายค่ะ